เน้นปลูกผักแปลกตาครับเพิ่มสีสันนะฮะให้แปลกใหม่ด้วยการปลูกผักครับนี่ฮะฟังดีๆนะในกระถางที่ทำจากกางเกงยีนฟังไม่ผิดครับจริงๆนะฮะ
ของเหลือใช้เนี่ยแหละค่ะเอามาทำเป็นกระถางได้เอาลองฟังกันหน่อยค่ะ
สามตัวนี้ก็เท่ไม่เบานะครับ อันนี้ก็กางเกงยีน อันนี้ก็มะเขือยักษ์ อันนี้สะระแหน่อันนี้คะน้า
คะน้าแล้วปลูกใน กางเกงยีนที่เป็นกระถาง
คือกระถางไปอยู่ในกางเกงยีนอีกชั้นหนึ่งนะคะคุณคนนี้เขาเป็นปราชญ์ชาวบ้านเขาก็แนะนำแล้วก็พาผู้สื่อข่าวเยี่ยมชมอย่างอารมณ์ดีเลยค่ะ
โอ้ ครับ โอ้คือที่เราเห็นนะคุณผู้ชมฮะเป็นกางเกงยีนเก่าๆก็จริงนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนับ10ตัวนะฮะถูกนำมาจัดท่านั่ง ท่ายืนใส่รองเท้าบูทแล้วก็นำกระถางต้นไม้เนี่ยมาใส่เอาไว้ปลูกผักสวนครัวหลายชนิดนะครับเป็นไอเดียของนายปาชัยปัญหาปราชญ์ชาวบ้านที่ไร่อรหันต์บ้านกุดปลาแข็ง ปลาเข็งนะครับอำเภอสูงเนินนายปาก็บอกว่าเขาเนี่ยชอบทดลองทำการเกษตรแบบรูปแบบใหม่ๆเพิ่มมูลค่าให้กับพืชต่างๆด้วยนะครับ
ส่วนตัวเนี่ยเขาบอกว่าชอบกางเกงยีนค่ะส่วนใหญ่ถ้าใช้แล้วแล้วก็จะบริจาคไปซะมากกว่าถ้าหากว่าเป็นกางเกงยีนเก่าๆแต่ทีนี้มีบางตัวมันถูกปลวกกินกัดจนแหว่งไปบ้างเก่ามากก็เลยบริจาคไม่ไหวอะค่ะเอาไงดีก็เลยคิดหาวิธีเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้กางเกงยีนปลูกผักหลากหลายชนิดนะคะของเขาปลูกพริก วอเตอร์เกรสผักขยงผักคะน้ามะเขือ ว่านสาวหลงเป็นยังไงคุณธีรเดช
โอ้ผมยังไม่เคยลองทานเหมือนกัน
แล้วก็ผักกระเพราว่านสาวหลงโอ้ถ้าคุณลองทานแล้วมันจะขนาดไหนคะเนี่ย
<laughs>
เห็นไหมคะคือผักที่เขาปลูกเนี่ยจะเป็นชื่อแปลกๆก็เลยทำให้เรียกรอยยิ้มให้กับแขกที่มาเยือนแล้วก็ความน่าสนใจนี่เขาทำเป็นแบบนี้
ครับ เออ
ลองเอากางเกงยีนเนี่ยมาทำปรับแต่งเป็นกระถางต้นไม้ที่สำคัญจุดนี้เนี่ยเขาทำเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มีพืชแปลกตาแปลกหูสำหรับเกษตรกรยุคใหม่
ครับ
มะนาวหวานชะอมแต่เป็นชะอมไร้หนาม สะเดาดำคุณปลูกไหมสวนคุณแล้วก็พืชแฟนตาซีต่างๆนะคะ
แต่ว่าที่สวนเนี่ยคงปลูกว่านสาวหลงไม่ได้นะฮะ
เพราะว่า
เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
<laughs> เดี๋ยวเจ้าของสวนตัวจริงเขาจะมาทุบหัวแตก
โดนทุบหัวได้ นะฮะแต่มะนาวหวานนี่เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะ
เอามะนาวหวานเป็นยังไงไม่รู้นะคะเดี๋ยวต้องฝากทางผู้สื่อข่าวในพื้นที่เนี่ยเจาะลึกลงไปหน่อยส่วนนี้แต่ถ้าคุณอยากรู้ให้ลึกลงไปแบบนั้นรู้ถึงวิธีการปลูกรู้ถึงเทคนิคการทำสวนเกษตรอินทรีย์แบบพึ่งพาตัวเองเศรษฐกิจพอเพียงไปเลยที่สวนของปราชญ์ชาวบ้านแห่งนี้นะคะเพราะว่าเขาสอนฟรี
ครับ ครับ ครับ
เปิดอบรมเดือนละ3 ครั้งนี่ไงตัวอย่างของคนที่ทำการเกษตรแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ไม่ห่วงวิชาสักนิดเลยค่ะปล่อยหมดเลยค่ะ
โอ้ โอ้โหนี่ฮะวันใหม่ไทย PBS ของเราเนี่ยนะครับผู้ชมครับคือเอาอาชีพบันดาลใจมาให้ดูแบบนี้เกือบทุกวันนะครับแต่ว่าลองคิดดูนะฮะผมต้องเลือกไปแบบตอนช่วงเช้าๆสายๆหน่อย ไปตอนกลางคืนแบบ เห็นขาใครอ๋อไม่ใช่นะหยอกนะฮะหยอก
นี่เขาเอามาตั้งเอาไว้ข้างหน้าเลย
มีไอเดียดี เออไอเดียดี
สำหรับต้อนรับแขกเผื่อแขกมาก็จะได้มีเรื่องคุยกันกุ๊กกิ๊ก
เออ ครับอ่ะเดี๋ยว